สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถพร้อมตำรวจสตม.ร่วมแถลงการจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญ โดยทางตม.จังหวัดน่านร่วมกับตม.สุรินทร์จับกุมนายหนูเรียงอายุ 48 ปีสัญชาติไทยตามหมายจับศาลจังหวัดน่านลงวันที่ 15 มีนาคม 2567 ในความผิดฐานร่วมกันกระทำความผิดฐานผู้ใช้รู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนพรบคนเข้าเมืองให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นการจับกุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย จับกุมได้บริเวณถนนสาธารณะคุ้มวัดกลางหมู่ 9 รัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ จากกรณีวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 20 นาฬิกาตม.จังหวัดน่าน ร่วมกับกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดน่านประจำจุดตรวจห้วยน้ำอุ่นจับกุมนายจิรวัฒน์อายุ 50 ปีพร้อมคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา 6 คนในความผิดฐานรู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นการจับกุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการสอบถามนายจิรวัฒน์ให้การรับสารภาพว่าได้รับงานรับส่งคนต่างด้าวจากนายหนูเรียงตกลงค่าจ้าง 18,000 บาทให้ไปส่งคนต่างด้าว 6 คนจากต้นทางอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาปลายทางบริเวณชายแดนบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีและได้รับค่าจ้างหลังจากส่งตัวคนต่างด้าวที่ปลายทางโดยใช้แอปพลิเคชันเซโลและ LINE พูดคุยติดต่อกับนายหนูเรียงนัดแนะถึงรายละเอียดในการรับส่งคนต่างด้าวรวมถึงค่าตอบแทนจากนายหนูเรียงจึงทำการสืบสวนขยายผลพบนายหนูเรียงมีพฤติกรรมในการลักลอบรับส่งคนต่างด้าวไปทั่วราชอาณาจักรและลักลอบขนส่งคนต่างด้าวไปยังพื้นที่ภาคใต้ และยังพบว่านายหนูเรียงเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดทุ่งสงในข้อหาให้ที่พักซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆแก่คนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นจากการจับกุม ตำรวจจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานส่งพนักงานสอบสวนสภ.เวียงสาจังหวัดน่านขออนุมัติศาลจังหวัดน่านออกหมายจับนายหนูเรียง ในข้อหาร่วมกันกระทำความผิดรู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นการจับกุมต่อมาจากการสืบสวนทราบว่านายหนูเรียงหลบหนีคดีไปพักอาศัยอยู่ที่ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์จึงได้ประสานกับตม.สุรินทร์เข้าตรวจสอบและจับกุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เวียงสาจังหวัดน่านดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านตม.จังหวัดสงขลาร่วมกับตม.ปัตตานีจับกุมนายซับยันหรือบังหยันอายุ 24 ปีสัญชาติไทยตามหมายจับศาลจังหวัดสงขลาลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานช่วยเหลือซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนพรบคนเข้าเมืองพ้นการจับกุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย จับกุมได้ที่หนองจิกปัตตานี สืบเนื่องจากวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ชุดสืบสวนตม.สงขลาจับกุมแรงงานต่างด้าวสัญชาติบังคลาเทศหลบหนีเข้าเมือง 19 คนพร้อมให้การช่วยเหลือ 2 คนเหตุเกิดที่ถนนสายเอเชียหมายเลข 2 ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาจากนั้นได้ขยายผลการจับกุมพบว่านายซับยันหรือบังหยันผู้อยู่เบื้องหลังในการกระทำความผิด จึงรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับในความผิดฐานร่วมกันให้ที่พักพิงในการช่วยเหลือคนต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นจากการจับกุมของพนักงานเจ้าหน้าที่ ต่อมาสืบทราบว่านายซับยันหลบอยู่ในบ้านพักเขตหนองจิกปัตตานีจึงประสานตม.ปัตตานีบูรณาการกำลังร่วมกับชุดสืบสวน และสภ.หนองจิกไปร่วมตรวจสอบและจับกุมได้ นายซับยันหรือบังหยันถือเป็นกลไกสำคัญระดับสั่งการในการลำเลียงแรงงานต่างด้าวสัญชาติบังคลาเทศจากประเทศกัมพูชาผิดกฎหมายผ่านประเทศไทยไปยังประเทศมาเลเซียทางช่องทางธรรมชาติมีหมายจับจากการกระทำความผิดข้างต้น2หมายจับและจะทำหน้าที่สั่งการประสานงานกับนายหน้าประเทศเพื่อนบ้านจัดหารถขนแรงงานต่างด้าวครั้งละ 15-20 คนจากพื้นที่ตอนบนมายังภาคใต้ตลอดเส้นทางจนถึงมือนายจ้างที่ต้องการใช้แรงงานผิดกฎหมายในประเทศมาเลเซีย เจ้าหน้าที่จึงใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานหลายเดือนถึงจะพิสูจน์ทราบตัวบุคคลได้นอกจากนี้ยังพบว่าเครือข่ายนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนำพาคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเคยจับกุมมาแล้ว3คดีในการทลายเครือข่ายครั้งนี้ถือเป็นการตัดวงจรสำคัญในการขนแรงงานผ่านประเทศไทยเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตั้งแต่ต้นทางยังปลายทางได้รวมถึง 62 คนเป็นคนไทย 10 คนต่างด้าว 52 คนตรวจยึดยานพาหนะที่ใช้ในการกระทำความผิด 8 คัน หลังจากนี้ได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายตม.จังหวัดชุมพรร่วมกับ กองบังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจับกุมนายฮาวายอายุ 36 ปีสัญชาติไทยตามหมายจับศาลจังหวัดชุมพรลงวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยประการใดๆแก่คนต่างด้าวซึ่งรู้ว่าเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายเพื่อให้พ้นการจับกุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายจับกุมได้ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี โดยเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เวลา 6:30 น.ได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะตู้ทึบขนคนต่างด้าวชาวเมียนมาพลิกคว่ำบริเวณตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ที่เกิดเหตุพบคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย 18 คน สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 1 คนคือนายสิทธิศักดิ์อายุ 20 ปีส่งสภ.สลุย ดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อมาตม.ชุมพรร่วมกับกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 6 และสืบสวนสตม.ทำการสืบสวนขยายผลทราบว่าผู้ต้องหาได้รับการว่าจ้างให้ไปรับคนต่างด้าวชาวเมียนมาที่ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีไปส่งยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครั้งนี้มีรถที่ไปรับคนงานต่างด้าวด้วยกันอีก1คัน คือนายธีรพงศ์จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่านายธีรพงศ์รับโอนเงินค่าน้ำมันจากนายฮาวายจึงได้สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนายฮาวายและจับกุมตัวนายฮาวายได้ในพื้นที่ปทุมธานีจากการขยายผลพบนายฮาวายได้รับการประสานจากนายหน้าในพื้นที่กาญจนบุรีโดยนายฮาวายทำหน้าที่เป็นนายหน้าจัดหารถขนคนต่างด้าวจากพื้นที่ภาคกลางไปยังพื้นที่ภาคใต้ร่วมกับนายอนุรักษ์หรือบอยโดยจะได้ส่วนต่างจากการติดต่อจัดหารถหัวละ 1,000 บาทซึ่งมีคดีที่พบความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกับนายฮาวายและนายอนุรักษ์3คดี เดือนธันวาคมปี 2566 ตำรวจทางหลวงตม.พัทลุงและสภ.นาขยาดร่วมกันจับกุมนายอนุรักษ์และนางสาวเพนพร้อมพวกรวม6คนพร้อมชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมือง58คนตรวจยึดรถกระบะ รั้วคอก3คันจากการขยายผลพบนายอนุรักษ์ได้รับการติดต่อว่าจ้างจากนายหน้าในพื้นที่สมุทรสาครให้รับคนต่างด้าวในพื้นที่ไปยังจังหวัดสงขลาโดยนายอนุรักษ์ได้รับงานขนคนต่างด้าวจากนายหน้ารายนี้หลายครั้ง เดือนมีนาคม 2567 ตำรวจทางหลวงและตม.สุราษฎร์ธานีสภ.ท่าฉางจับกุมนายวีรพลพร้อมชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมือง15คนและรถกระบะรั้วคอก1คันสืบสวนขยายผลพบนายวีรพลได้รับการติดต่อว่าจ้างจากนายอนุรักษ์ให้รับคนต่างด้าวในพื้นที่สมุทรสาครไปยังสงขลาในราคา 15,000 บาท ผู้ต้องหาเคยติดต่อรับงานเช่นนี้หลายครั้งเมื่องานสำเร็จจะได้รับเงินโอนค่าจ้างจากนายอนุรักษ์โดยพบพยานหลักฐานต่างๆระหว่างผู้ต้องหากับนายอนุรักษ์และนายหน้าในพื้นที่สมุทรสาครต่อมาศาลจังหวัดชัยยาอนุมัติหมายจับนายอนุรักษ์ เจ้าหน้าที่สืบสวนติดตามจับกุมตัวได้เมื่อ 10 พฤษภาคม 2567 ในความผิดฐานช่วยเหลือซ่อนเร้นคนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายให้พ้นการจับกุม เดือนมีนาคม 2567 ช่วงเวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงตม.นครศรีธรรมราชสภ.ทุ่งสงร่วมกันจับกุมนายอัสดาและภรรยาพร้อมชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมือง 11 คนตรวจยึดกระบะตู้ทึบ 1 คันเมื่อสืบสวนขยายผลพบนายอัสดาผู้ต้องหา ได้รับการติดต่อว่าจ้างจากนายอนุรักษ์รับคนต่างด้าวในพื้นที่สมุทรสาครไปยังสงขลาในราคา 15,000 บาทผู้ต้องหาเคยติดต่อรับงานเช่นนี้แล้วหลายครั้งเมื่องานเสร็จก็ได้รับเงินค่าจ้าง และยังพบพยานหลักฐานต่างๆระหว่างผู้ต้องหากับนายอนุรักษ์และนายวีรพลผู้ต้องหาในคดีที่ 3 โดยอยู่ระหว่างพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่มเติม จากการวิเคราะห์แผนประทุษกรรมในกลุ่มเครือข่ายนายอนุรักษ์พบว่ากลุ่มเครือข่ายดังกล่าวเคลื่อนไหวตั้งแต่ปี 2565 ถึงปัจจุบันโดยนายอนุรักษ์และนางเพน เป็นผู้ประสานงานกับนายหน้าชาวเมียนมาในพื้นที่สมุทรสาครและนายฮาวายผู้ทำหน้าที่ประสานงานในพื้นที่ภาคกลางเป็นตัวกลางในการประสานงานทีมขนจากจังหวัดกาญจนบุรีหรือสมุทรสาครมายังพื้นที่สงขลาซึ่งนายอนุรักษ์จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมขนและได้รับค่าจ้างตอบแทนหัวละ 3,500 บาทซึ่งจะประสานงานกับกลุ่มรถขนจากสงขลาไปยังนราธิวาสลักลอบข้ามไปยังประเทศมาเลเซียพบความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของนายทรัพย์ยันและกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมดำเนินคดีในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้